ผมเอลำปางนะครับ วันนี้จะมาชมนะครับเป็น 10 พระเกจินะครับที่ในหลวงเสด็จพ่อร.9กับพระราชินีนะครับ ทรงเสด็จนะครับสนทนาธรรมนะครับ จะมีพระเกจิท่านไหนบ้างไปชมกันเลยครับ อันดับที่1นะครับนะเป็นตอนที่ในหลวงกับพระราชินีนะครับ น่าจะเป็นช่วงนะครับประมาณปี 251 กว่านะครับ ซึ่งในหลวงพระราชินีนะครับนะไปกราบนะครับอาจารย์ฟั่นอาจารย์โลนะครับที่วัดป่าอุดมสมพรนะครับ ก่อนที่ท่านอาจารย์ฟั่นนะครับจะมรณภาพนะครับ และมีรูปในหลวงพระราชินีนะครับกราบอาจารย์ฟั่นที่หน้างานพระราชเพลิงศพนะครับของอาจารย์ฟั่นนะครับ และได้สร้างนะครับนะพิพิธภัณฑ์นะครับใหญ่เลยนะครับนะไว้ที่หน้าวัดป่าอุดมสมพรนะครับ ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ในหลวงพระราชินีนะครับ ทรงสร้างให้กับอาจารย์ฟั่นนะครับเผื่อใครแวะไปมานะครับ ลองไปกราบได้นะครับนะซึ่งในพิพิธภัณฑ์นั้นนะครับ ก็จะมีทั้งอัฐิอาจารย์ฟั่นนะครับนะที่ผมเคยไปกราบไหว้ก็มีจีวร แปรงฟันเครื่องใช้อาจารย์ฟั่นนะครับ เดินทางไปนะครับปลีกวิเวกตามป่าต่างก็จะใช้อุปกรณ์ต่างๆนะครับ เข้าไปกรรมฐานนะครับ ต่อมาครับอันดับที่2ครับผมรูปนี้นะครับในหลวงพระราชินีนะครับ สนทนาธรรมกับนะครับหลวงปู่ดุลอตุโลนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับนะครับหลวงปู่ดุลก็เกิดเมื่อวันที่ 4 ตุลานะครับปี 2430 นะครับและมรณภาพในวันที่ 30 ตุลาปี 2526 นะครับอายุได้ 96 ปีนะครับนะต่อมาอันดับที่ 3 ครับผมงานพระราชพิธีนะครับที่ในหลวงพระราชินีนะครับ ทรงสนทนาธรรมนะครับกับหลวงปู่ชอบฐานสโมนะครับ วัดป่าสัมมนุสรณ์นะครับ จังหวัดเลยนะครับ หลวงปู่ชอบท่านก็เกิดในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับ ปี 2445 นะครับ และมรณภาพ 8 มกราคม ปี 2538 นะครับ รวมอายุได้ 91 ปีนะครับ อีกหนึ่งเกจิสายอีสานนะครับ ที่ท่านได้สร้างทั้งวัดทั้งสถานที่ต่างๆนะครับ และเป็นพระที่ในหลวงพระราชินีเคารพมากเลยนะครับ ต่อมาอันดับที่ 4 ครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งพระเกจิสายเหนือนะครับนะที่เราเห็นรูปบ่อยมากๆนะครับ อัศจรรย์ที่เป็นเรื่องที่ทุกคนรู้กันในทั่วประเทศก็คือนะครับหลวงปู่แหวนเหาะได้นะครับ เนื่องจากมีครั้งหนึ่งนะครับที่นักบินนะครับ ปรากฏว่าได้เห็นนะครับหลวงปู่แหวนนะกำลังนั่งสมาธิอยู่บนก้อนเมฆนะครับนะทำให้เป็นที่ฮือฮาของทั่วประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกจิที่ในหลวงและพระราชินีนะครับทรงไปกราบไหว้นะครับหลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับแห่งวัดดอยแม่ปังนะครับนะหลวงปู่แหวนนะครับท่านเกิดในวันที่ 16 มกราคม ปี 2431 นะครับและมรณภาพในวันที่ 2 กรกฎาคมนะครับปี 2528 นะครับรวมอายุท่านได้ 97 ปีนะครับนะอันดับที่ 5 นะครับนะอันนี้ก็เป็นหลวงปู่ขาวอนาโยนะครับวัดถ้ำกองเพลนะครับ อันนี้ก็เป็นพระเกจิสายอีสานนะครับซึ่งอยู่จังหวัดหนองบัวลำพูนนะครับ รูปที่ในหลวงพระราชินีนะครับทรงไปสนทนาธรรมกับท่านนะครับ หลวงปู่ขาวอนาโยนะครับ ท่านก็โด่งดังนะครับนะเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับก็นะครับสวยๆเหรียญหนึ่งก็หลักแสนนะครับนะจะสร้างในปี 2509นะครับเป็นเหรียญรูปไข่ครึ่งองค์นะครับนะต่อมาครับผมอันดับที่6นะครับนะหลวงตามหาบัวนะครับเป็นพระเกจินะครับที่ทำพระป่าช่วยชาติปี 2540 นะครับโดยผู้ว่าการธนาคารประเทศไทยได้รับมอบนะครับเป็นจำนวนทองคำนะครับ 12.5 กิโลกรัมนะครับที่หลวงตามหาบัวนะครับได้บริจาคช่วยชาตินะครับปัจจุบันบาทละ 60,000 กว่าลองตีเป็นมูลค่านะครับเยอะมากๆนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งพระเกจินะครับที่ในหลวงพระราชินีนะครับทรงเสด็จสนทนาธรรมด้วยนะครับนะซึ่งหลวงตามหาบัวก็นะครับเกิดในวันที่ 12 สิงหาปี 2456 มรณภาพนะครับในวันที่ 30 มกราคมปี 2554 นะครับต่อมาอันดับที่ 7 ครับเป็นหนึ่งในพระสายอีสานโด่งดังที่ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับท่านก็เป็นพระที่สร้างทั้งโรงพยาบาลโรงเรียนบริจาควัดนะครับอนุสรณ์สถานต่างๆนะครับพระเกจิที่คนทั่วไทยนะครับนะให้ความเคารพนะครับและไปกราบไหว้ท่านนะครับหลวงพ่อคูณท่านเกิดวันที่ 4 ตุลาคมนะครับปี 2466 นะครับมรณภาพวันที่ 16 พฤษภาคมปี 2558 อายุได้ 91 ปีอันดับที่ 8 ครับอีกหนึ่งเกจินะครับนะสายวิปัสสนานะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะครับหลายท่านนะชอบไปปฏิบัติธรรมกับท่านด้วยนะครับเป็นพระที่มีอภิญญาสูงมากนะครับและท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลากหลายนะครับและได้ทำนายทายทักตามคำทำนายที่แม่นตรงตามเป๊ะไม่ว่าจะเป็นนะครับครั้งหนึ่งที่ท่านเคยพูดว่าจะมีโรคนะครับอหิวาเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับนะในช่วงโควิดนะครับอันดับที่ 9 ครับอันนี้ก็เป็นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับนี่ก็เป็นพระเกจิที่สร้างพระปิดตานะครับนะเป็นที่รู้จักทั่วประเทศไทยเลยนะครับนี่ก็เป็นรูปที่ในหลวงพระราชินีนะครับทรงตักบาตรนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับก็เป็นอีกหนึ่งพระเกจินะครับในกรุงเทพมหานครนะครับนะที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับต่อมาครับผมอันดับสุดท้ายครับอันดับที่ 10นะครับอันนี้ก็เป็นในหลวงร.9 กับพระราชินีนะครับทรงนั่งสนทนาธรรมกับสมเด็จญาณสังวรวัดบวรนิเวศนะครับเป็นสมเด็จญาณนะครับที่สมัยนั้นนะครับโด่งดังและท่านได้สร้างวัตถุมงคลพระเครื่องไว้เยอะมากๆนะครับโอเคครับนี่ก็เป็น10เกจิที่ผู้ทรงมีอภิญญานะครับนะ10พระเกจินะครับนะเสด็จพ่อร.9 และพระราชินีนะครับทรงพระราชดำเนินนะครับนะไปกราบแล้วก็สนทนาธรรมด้วยนะครับนะ EP นี้คงจบไว้เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ผมเอลำปางนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ